วันแม่ ลูกขออวยพรแม่ ลูกคิดถึงแม่ ทุกครั้งลูกหิวนม ขอน้ำนมอุ่น แม่ให้เลือดในอกผสมนมให้ลูกกิน หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เลย แม่ แม่ ลูกรักแม่นะ ลูกจำได้ ลมหายใจสุดท้าย แม่พูดอยู่เสมอจะอยู่กับลูก แม่ที่แสนดีของลูก ลูกรักแม่นะ วันแม่ขอสุขภาพแม่อยู่กับลูกนานๆ แข็งแรงนะครับ ผมรักแม่ครับ
แม่นี้มีบุตรคุณอันใหญ่หลวง ขอให้มาม่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้มาม่าให้มาม่าสุขภาพแข็งแรงนะคะให้มาม่าดูให้มาม่าสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็รักเจนะทุกๆวันนะครับในโลกนี้นะครับโต๊ะโต๊ะ
เมื่อเล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมยอมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม